จังหวัดร้อยเอ็ด หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ครั้งที่ 8 ปี 2568 อำเภอเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ที่โรงเรียนบ้านปอพานราชบำรุง บ้านปอพาน ตำบลปอพาน อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานกิจกรรมหน่วยแพทย์พอสว และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข และสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ครั้งที่ 8 ปี 2568 โดยมีรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการอำเภอเมืองร้อยเอ็ด และพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงได้พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระอนุญาตให้เป็นจังหวัดพอสว ลำดับที่ 53 ซึ่งได้มีการมอบสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎรในพื้นที่ประกอบด้วย ถุงยังชีพ รถจักรยาน และทุนการศึกษาแก่นักเรียน เพราะมีการจัดบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ เช่น การตรวจคัดกรองภาวะสุขภาพ การรักษาทางทันตกรรม เพื่อช่วยเหลือในการรักษาพยาบาล ป้องกันโรค และฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชน ในท้องถิ่นทุรกันดาร ให้ได้รับบริการอย่างสะดวกรวดเร็วทั่วถึง และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น สำหรับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขจากทุกหน่วยงาน จะเป็นประโยชน์ในการรับบริการข้อมูลข่าวสาร และการส่งเสริมอาชีพ ซึ่งสามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชน รวมถึงสามารถแก้ไขปัญหาตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง